ใส่อารมณ์หาเจ้า เขาใส่อารมณ์หาเจ้าแบบสุด
อารมณ์เศร้า
อารมณ์เศร้า
ว่า พระเอกตากแดดอยู่ทั้งคนครับแต่โตไล่
หนูว่าแก่จังสิล่ะ
เออ
หนูไทยกับเช่นกับจอบเขาเสาอยู่หนู
ปาเจโล
โอ้ย
สวัสดีตีนะครับสวัสดี
เอาสวยออกเนี่ยสวยนะโอ้เล่นสลวยเลย
เอาใส่ออกก่อน ใส่นาฬิกา
นาฬิกาด้วย
เออตาฝ่ายก็ได้
มันรวยนี่
เดี๋ยวตะฝ่ายผูกแขน
พ่อเอกก็รวยบ่ได้บ่
บ่ได้ครับ พระเอกต้องห้ามด้วยครับ
บอกอันลมอาจารย์ไอ้ช่างครับผมไม่ทราบลมเลยเอาแต่ตันก่อน
โอ้โหสตันครับผม
เอาเขาไม่กี่เราอยู่หลังรถสองคน ลม
<laughs> หนึ่งอัตรา
ว่าขนาดนั้นครับผมเร็วๆจด
ใช่ก่อน
เวลามันสิเบิดครับ
เป็นจังได๋ก่อน อันนี้รถอันแจ็ค
ไปกับกาว่าสวนใส่กันกับอันหมองของเฟืองนั่นเด้อ
หมวกเบิ่งผู้สาว
ไอ้ ใช่ล่ะ
หมวกเบิ่งผู้สาว
เดี๋ยวผมเอาของไว้
เออ
ลมซื้อได้
เห็นผู้สาวมากับ เออผู้บ่าว
ลงบุญเลย
หมวกแบบ
บ่ได้ลงไม่ลงได้อยู่
บ่
เสียงหัวไหม
แบบ ซ้อม
พี่เป็นบ่นี่
เป็นบ่เลย
เฮ้ยเราว่าขี่ไปแต่รถ
พยายามอย่าขี่แห้งเด้อ
เจ็ด คันเร่งหวานด้วย
เอาแบบลงทางกันเลยไม่ต้องลงหรอกลงนั่นพวก
ลงข้างหัว
ลงทางของผู้นะ
ลงข้างหัว
ไอ้เก็บไว้เนี่ยพี่ปอได้
บอก
คักเนาะ
กวนแล้วกวนแล้ว
คักเนาะ
กวนแล้วเนี่ย
โอ้ ดังเข้าเฟรม
ถ่ายแล้วเนี่ยถ่ายยังถ่ายยังถ่ายเอ้ยเนี่ย
พยายามถ่ายรูปบ่ อายุหลายแล้ว
อายุหลายอยู่สิยี่นี่ เอ้ยแล้ว28ละ
เฮ้ย
เฮ้ย อีพ่อจะคือเบรกแห้งเนี่ย
นี่ พระเอกตัวจริงพระเอกตัวจริง
โอ้ยบ่ครับบ่เป็นหยัง
ว่า ใส่ผ้าเบรกอิหยังนี่โฆษณาบ่นี่ <laughs> โฆษณาเขาเบรกดีเหนียวหนึบ สุดได้นี่ สุดได้นี่
ไอ้มันติดเฟรมกล้องครับพี่ บ่ติดว่า
<laughs> ว่าคักเถอะเนาะ
เป็นหยอกแล้ว อู้เขาติ๊กตอกให้เขานั่นไม่ได้ครับ มาท่าเด็กได้ดัง
ของแม่ด้วยจ้า
ท่าเด็กดังปึ้งครับ
จ้า
อุ้ยเป็นตาย่านแท้ ผู้จัดการส่วนตัวแต่ละคนนี่หลายครับนะครับนี่เบิ้งนางเอกเป็นตัวอย่างครับเพิ่นมาผู้เดียวครับผมมุ้ยผู้จัดการครับ
แผนกขี่เราอะสองคน นั่งใส่เราดีเนาะ ได้แก้ว